สรุปทิศทางตลาดหุ้นไทยประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน SET Index เคลื่อนไหวในกรอบแคบเหนือระดับ 1,300 จุด หลังจากฟื้นตัวเหนือแนวรับของกรอบแนวโน้มขาขึ้นที่ 1,285 เราคาดว่าแนวโน้มในระยะสั้น SET Index มีโอกาสฟื้นตัวต่อเนื่องไปทดสอบแนวต้านที่ 1,320 เป็นแนวต้านสำคัญ หากตัวของ SET Index สามารถทะลุผ่านขึ้นไปได้ แนวโน้มของตัว SET Index จะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ 1,350 จุดตามกรอบแนวโน้มขาขึ้น ในขณะที่การปรับตัวลดลง หาก SET Index หลุดแนวรับ 1,290 จะเป็นสัญญาณขายทางเทคนิคเนื่องจากโครงสร้างของการหลุดแนวโน้มขาขึ้นในรอบนี้ SET Index จะมีแนวรับถัดไปอยู่ที่ 1,250 และ 1,230 เป็นแนวรับ หุ้นในทางเทคนิคที่น่าสนใจประจำวัน CPO แนะนำซื้อ ราคาหุ้น CPO ฟื้นตัวเหนือแนวรับของกรอบแนวโน้มขาขึ้นหลังจากปรับตัวลดลงไปทดสอบจุดต่ำในรอบที่ผ่านมา เราคาดว่าแนวโน้มของราคาหุ้น CPO น่าจะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 47.5 แล้วก็ 48.5 แนะนำซื้อตัวของ CPO โดยมีแนวรับอยู่ที่ 45.5 และ 45 บาท แต่หากราคาหุ้นปรับตัวลดลงหลุดแนวรับที่ 44.5 ลงไป เราแนะนำให้ stop loss การเข้าซื้อตัวของ CPO ออกไปก่อน อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของ Global แนะนำซื้อ ราคาหุ้น Global ปรับตัวเพิ่มขึ้นเกิดสัญญาณฟื้นตัวทางเทคนิคหลังจากที่ราคาหุ้นปรับตัวลดลงต่อเนื่องจากแรงขายในระยะสั้นหลังจากหลุดแนวรับของเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน เราคาดว่าแนวโน้มของตัว Global เนี่ยน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 6.70 แล้วก็ 7 บาทเป็นแนวต้านสำคัญ แนะนำซื้อตัวของ Global โดยมีแนวรับอยู่ที่ 6.3 และ 6.20 แต่หากราคาหุ้นปรับตัวลดลงหลุดแนวรับที่ 6.1 ลงไป เราแนะนำให้ stop loss การเข้าซื้อตัวของ Global เนี่ยออก ในฝั่งของตัว S50 Z25 ปรับตัวลดลงไปทดสอบแนวรับที่ระดับ 845 หลังจากฟื้นตัวไปทดสอบบริเวณ 855 เราคาดว่าแนวโน้มของตัว S50 Z25 ยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 860 ดังนั้นจึงยังคงแนะนำให้ Open Long ที่แนวรับบริเวณ 845 แต่มีจุด Stop Loss ในฝั่งลองหากหลุดแนวรับที่ 840 ลงไป จะเป็นจุด Stop Loss สำหรับการ Open Long พร้อมกับการ Open Short เนื่องจากการหลุด 840 แนวรับถัดไปจะอยู่ที่โซนบริเวณ 825 ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่อนข้างแรงไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 4,130 ถึง 4,150 ซึ่งเราคาดว่าน่าจะเป็นเป้าหมายสำหรับการฟื้นตัวของราคาทองคำและมีโอกาสปรับตัวลดลงไปทดสอบแนวรับที่บริเวณ 4,001 แล้วก็ 4,050 ดังนั้นในฝั่งของตัว GOZ25 เราแนะนำให้ขายทำกำไรนะครับสถานะรองเนี่ยออกที่บริเวณแนวต้าน 4,150 ถึง 4,170 แล้วมีแนวรับสำหรับการเก็งกำไรในระยะสั้นที่ 4,001 เพื่อลุ้นการดิดกลับในระยะสั้น แต่หากปรับตัวลดลงหลุด 4,080 ลงไปสำหรับตัวของ GOZ25 เราแนะนำให้ stop loss การ Open Long นักลงทุนสามารถติดตามข้อมูลทั้งหมดผ่านช่องทางของ CGSI ได้ทุกช่องทาง